จังหวัดสมุทรสาคร จัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ สมเด็จพระพันปีหลวง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ และลงนามถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร ข้าราชการ พลเรือน ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมในพิธีสำหรับจังหวัดสมุทรสาครวันนี้ได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสรงพระบรมศพ หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสาคร ไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา